สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญก็มาทักทายกันกันอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับท่านที่มีเหรียญนะครับ ต้องการขายก็เน้นติดต่อทาง ไลน์ นะครับ ผมขึ้น ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้จนจบคลิปนะครับ ก็ลองสังเกตกันดูนะครับ ก็คลิปนี้นะครับพิเศษสักหน่อยนะครับ นี่ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญละ สองพันห้าร้อย ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เหรียญละ ห้าพัน นะครับ นี่นะครับ คือเหรียญนี้นั่นเองนะครับ เหรียญนี้เหรียญเจ้าปัญหาเลยนะครับ ที่ผมเคยได้มา ผมเคยได้มาในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เนี่ยเหรียญสองบาทสีขาวแบบนี้นะครับ เหรียญนี้ผมเจอด้วยตัวเองนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบเอ็ด ปี หกหนึ่ง นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ที่ผมได้เหรียญนี้มา เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ ว่าเหรียญนี้พิเศษยังไงนะครับ นี่นะครับ ผมได้เหรียญมานะครับ ผมนำไปลงขายนะครับ เหรียญตลกขายแบบขำๆนะครับ กึ่ง กึ่งโชว์กึ่งขาย เหรียญสองบาทสีเงินปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ปกติสีเงินจะพบแต่ปี สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ นะครับ เหรียญนี้แม่เหล็กดูดติดนะครับ ขายเท่าปีพศ เหรียญนี้นะครับ เมื่อปี หกหนึ่ง ผมขายไป สองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบหก บาทนะครับ ขายไปประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ลงขายไม่ถึง ห้า นาทีนะครับ ประมาณ สอง นาที มีคนขอซื้อนะครับ ผมขายเหรียญนี้นะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่า มันเป็นเหรียญที่หายากมากๆนะครับ แต่ว่าลงขายแล้วมีคนซื้อแล้วเราก็ต้องขายนะครับ ภายหลังผมเพิ่งมารู้นะครับ ว่าเหรียญนี้หายากมากนะครับ นี่นะครับนั่นคือเหรียญสองบาทสีเงินที่ผมมารับซื้อในปัจจุบันนี้เองนะครับ ผมมารับซื้อตอนนี้นะครับ สูงสุดเหรียญละ ห้าพัน นะครับ เมื่อปี หกหนึ่ง ผมขายไป สองพันห้าร้อย กว่าบาทนะครับ พอมาปี หกหก เนี่ย ผมต้องมาประกาศรับซื้อเหรียญละ ห้าพัน นะครับ เหรียญนี้พิเศษยังไงนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ Error Coin นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญสองบาทสีเงินนะครับ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปัจจุบันและแม่เหล็กดูดติดนะครับ อันนี้ก็คือหลายๆท่านก็พอรู้แล้วนะครับ แต่พอดีว่า ผมไปเจอรูปเก่ามานะครับ แล้วก็เอามาเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันว่า ผมเคยได้เหรียญนี้มาแล้ว เคยผ่านมือมาแล้ว ผมได้มาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ก็ได้มาเมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้วนะครับ ได้มา ห้า ปีที่แล้ว ซึ่งทุกวันนี้พอเห็นรูปเหรียญสีเงินปีเนี่ย ผมก็เหมือนกับช้ำใจทุกครั้งนะครับ เพราะว่าตอนนั้นขายไปแค่ สองพันห้าร้อย ปีนี้นะครับ ห้า ปีถัดไป ห้า ปีต่อมาผมต้องมารับซื้อเหรียญละ ห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ นี่นะครับ ก็ ผมได้มาโดยบังเอิญนะครับ อันนี้เป็นเฟซผมนะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็ พี โอ วาย นะครับ เป็น Facebook ผม ซึ่งผมโพสต์ส่งรูปให้กับลูกค้าดูนี่นะครับ เป็น สอง บาทสีเงินปีพศสองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบเอ็ด ปี หกหนึ่ง นะครับ เหรียญนี้พิเศษยังไงนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญตัวเปล่าของเหรียญหนึ่งบาทที่หลุดไปยังในบล็อกแม่พิมพ์ของเหรียญสองบาทนะครับ น้ำหนักของเหรียญนี้นะครับ จะเท่ากับเหรียญหนึ่งบาทซีรีส์ใหม่นะครับ อันนี้คือตอนที่ชั่งน้ำหนักนะครับ สองบาทสีเงินปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ปกติ สองบาทสีเงิน น้ำหนักจะต้องหนักอยู่ที่ สี่จุดสี่ กรัมนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ Error Coin ชัดเจนนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดเก้าสี่ กรัมนะครับ ก็ไปเจอรูปเก่ามานะครับ ก็ได้มาเป็นข้อมูลนะครับ ว่าเหรียญที่ผมรับซื้อ ผมมีข้อมูลแล้วผมความรู้ค่อนข้างจะแน่นนะครับ ถ้าเป็นเรื่องเหรียญสองบาทตัวนี้ผมไม่พลาดอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าปีนี้มารับซื้อที่เหรียญละ ห้าพัน บาทนะครับ ใครมีแบบนี้ก็ ลองส่งรูปมาดูนะครับ ผมก็ยังตามหาอยู่ตลอดนะครับ เป้าหมายของผมนะครับ ปี หกหก ในปีเนี้ยผมอยากจะซื้อสักหนึ่งเหรียญเอามาเก็บไว้เอามาเป็นตัวอย่างในการทำคลิปนะครับ ใครมีเหรียญสองบาทสีเงินนะครับ ข้อหนึ่งเป็นเหรียญสองบาทสีเงิน ข้อสองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันนะครับ เป็นสีเงินนะครับ และข้อสามแม่เหล็กดูดติดนะครับ เพิ่มข้อสีให้ด้วยน้ำหนักจะอยู่ที่ สองจุด ไม่ถึงสามกรัมนะครับ ใครมีแบบนี้ผมรับซื้อนะครับ เหรียญแรกที่ส่งมาขายผมสู้ราคาด้วยนะครับ อาจจะมากกว่า ห้าพัน นะครับ ใครอยากจะขายก็ลองส่งรูปส่งรายละเอียดมาให้ผมดูแล้วกันนะครับ ช่องทางการติดต่อผมก็แจ้งไว้ให้แล้วนะครับ มี ไลน์ ไอ ดี ขึ้นไว้ให้จนจบคลิปนะครับ ใครมีอยากจะขายทักมาได้เลยนะครับ ผมพร้อมรับซื้อนะครับ ถ้าเป็นเหรียญแท้ คือมันตรวจสอบไม่ง่ายไม่ยากนะครับ เพราะว่าเหรียญมันเคยผ่านมือมาแล้ว เหรียญมันคุ้นเคยนะครับ เหรียญอะไรที่เราเคยเห็นบ่อยๆผ่านมือ อ่า เคยได้สัมผัสนะครับ มันตรวจสอบไม่ยากนะครับ เพราะเราเรามีวิชาอยู่แล้วนะครับ ถ้าส่งมาให้ผมคือผมตรวจสอบได้ไม่เกินสองนาที ผมรู้เลยว่าเป็นเหรียญแท้หรือว่าเหรียญดัดแปลงนะครับ ก็ใครมีแบบนี้ก็ลองส่งรูปมาดูนะครับ ยินดีรับซื้อในราคาที่ท่านพอใจแน่นอนนะครับ ก็ ใครมีก็แบ่งมาสักเหรียญก็ได้นะครับ อยากได้มากตอนนี้นะครับ เหรียญสองบาท สีเงินตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง จนถึงปัจจุบันนะครับ SaranromCoinChannel รับซื้อซื้อจริงแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ